สวัสดีค่ะ แม่ติ๋วก็จะมาทำแกงอ่อมเล้งนะคะ ตอนนี้แม่ติ๋วก็เอาใบมะกรูดลงไป คุเลคุเลกับกระดูกหมูแล้วนะคะ อันดับแรกที่จะใส่ก็คือ น้ำปลาร้านัวแม่ติ๋วนะคะ แต่เป็นปลาร้าสดนะคะ น้ำปลาร้าที่แม่ติ๋วต้มค่ะ สีก็จะประมาณเดียวกันนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ1 ทัพพีเพราะว่ามันเป็นปลาร้าที่เข้มข้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ ตั้งอยู่โต๊ะแม่ติ๋วเลยนะคะ แม่ติ๋วก็จะทำให้ดูนะคะ จะ คั่วกระดูกหมูใส่ปลาร้าก่อนนะคะ แล้วเราให้มันตึงๆแล้วเราค่อยเอา พริกแกงลงนะคะ แม่ติ๋วจะทำแกงอ่อมน้ำไม่เยอะนะคะ ไม่ใช่แกงอ่อมสดนะคะ เป็นแกงอ้อมคุยเด้อค่ะเด้อขอพระเว้าอีสานเนาะค่ะเนาะแกงอ้อมคุยค่ะนะคะ มา ให้กระดูกหมูตึงๆก่อนนะคะ บ้านแม่ติ๋วกินเผ็ดกันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือนี่เกลือนะคะ เกลือกับพริกแกงที่แม่ติ๋วโขกนะคะพริกแกงโขกเองนะคะ อ้าว ก็ น้ำถ้วยนี้แล้วก็ เอาน้ำล้างโคกล้างเลยนะคะ เนี่ยถ้าแม่ติ๋วทำคลิปแม่ติ๋วจะทำไอ้ที่แม่ติ๋วกินนะคะ ที่แม่ติ๋วทำอาหารขายแม่ติ๋วจะไม่ทำคลิปนะคะ เพราะว่ากลัวลูกค้ารอเนาะเราทำคลิปเราก็ต้อง ได้อธิบายนู่นนี่นั่นนะคะ เนื้อหาล้วนๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือใส่ พริกแกงที่เราโขลกเองนะคะ ไม่รู้ว่าลูกจะใส่ลูกโดดหรือเปล่านะคะ มันก็ต้องมีลูกโดดอีกนะคะ บ้านแม่ติ๋ว <laughs> เห็นไหมคะ ให้เนื้อหมูมันตึงๆค่ะ แก๊สนี่ก็เป็นแก๊สปิกนิกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ แม่ติ๋วก็คั่วกระดูกหมูหอมแล้วนะคะ หอมกลิ่นปลาร้าหอมกลิ่นพริกแกงค่ะ นะคะพริกแกงที่เราโขลกเองนะคะ มันก็สีมันก็จะไม่สวยเท่ากับพริกแกงแต่ความอร่อยนะคะ เราเอาความอร่อยนะคะ ดูกหมูก็ตึงแล้วนะคะแม่ติ๋วก็จะเอาน้ำล้างครกใส่นะคะ แล้วเราก็จะตุ๋นดูกหมูให้มัน สุกก่อนนะคะ เราก็จะเอาของลงใส่นะคะ เครื่องเอาเป็นพวกมะเขือพวงลงใส่นะคะ นี่ค่ะน้ำล้างครกนะคะ ขาดน้ำล้างครกไม่ได้นะคะ ไม่อร่อยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แม่ติ๋วก็จะตุ๋นให้ดูกหมูมันได้ที่ของมันนะคะ ให้มันเปื่อยเนาะค่ะเนาะที่เราจะพอจะแทะกินได้ค่ะนะคะ จ้าน้ำก็เดือดผุดๆแล้วนะคะ ถ้าพี่แม่อยู่ไหนเนาะ นี่ค่ะ กระดูกหมูก็จะสุกแล้วนะคะ
หอมค่ะ
หอมจังเลยลูกสาวบอกหอมจังเลยขอชิมน้ำก่อนนะคะ แม่ติ๋วขอใส่ปลาร้าหมดเลยนะคะ อึ๊บนี่ เพราะว่ามันจืดไปนิดนึง แล้วก็ปรุงเลยนะคะ ปรุงเลยค่ะ ก็ขอพี่ชู ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พี่ชู ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ขอพี่ดีนะคะ ขอยายดีค่ะ ยายดีหน่อยนึงนะคะไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ออมเล่าๆเฮาด้วยค่ะเดี๋ยวออมเล่าๆเฮาค่ะ แล้วก็แม่ติ๋วก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะทีนี้ หม้อแม่ติ๋วก็เดือดผุดๆเลยนะคะ ถามว่าข้าวคั่วใส่เยอะไหมก็ประมาณครึ่งถุงค่ะนะคะ นี่นะคะข้าวคั่วนี่แม่ติ๋วคั่วเองนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ อร่อยนะคะ เนี่ยใส่ไปเลย คั่วเองคั่วขายถุงละ10 บาทนะแม่ติ๋วขาย บ้านแม่ติ๋วมีข้าวคั่วขายนะคะมีข้าวคั่วมีพริกป่นนะคะพริกป่นแม่ติ๋วก็ป่นเองนะคะ นี่นะคะ จ้ะ นะคะ อย่าเคี่ยวให้น้ำมันนิดนึงก่อนนะคะ ให้น้ำมันลดนิดนึงก่อนค่ะ แม่ติ๋วก็ปิดฝาหม้อไว้ให้มันเดือดนะคะมะเขือพวงแม่ติ๋วไม่เด็ดนะคะ แม่ติ๋วใส่เป็นพวงอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าลูกสาวแม่ติ๋วไม่กินเนาะแต่ว่าล้างแล้วนะคะ 3-4 น้ำเลยนะคะสะอาดค่ะนะคะ เวลาเราตักกินแล้วก็ตักเป็นพวงมาเด็ดกินได้เลยนะคะแม่ติ๋วไม่ ได้เด็ดเป็นลูกเป็นลูกนะคะนี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะเพราะว่าลูกเราไม่กินเนาะแต่ว่าแม่ติ๋วชอบนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ จ้ะก็ต่อไปก็ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงค่ะเอาลงเป็นพวงเลยนะคะ เพราะว่าลูกแม่ติ๋วเขาไม่กินเนาะค่ะเนาะอุ้ยตาย <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะมะละกอก็จะลงขั้นตอนที่3นะคะ อันนี้ลงไปก่อนนะคะมะเขือพวงก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะเพราะว่ามะละกอสุกง่ายค่ะนะคะ มะเขือพวงก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะเราไม่รอให้สุกนะคะเราก็เอามะละกอลงเลยค่ะนะคะ มะละกอน้องนางนะคะ ตบท้ายด้วย แม่ติ๋วก็จะเอาไอ้นั่นลงนะคะ เอา ปิดมะเขือพวงให้มันสุกเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงแล้วนะคะ น้ำหน่อยๆเด้อค่ะเด้อเฮ็ดน้ำหน่อยๆแกงอ่อมนี่น้ำก็หน่อยๆนะคะ ถ้าน้ำหลายนี่ก็คือแกงนะคะ อันนี้อ่อมนะคะ แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อม จ้ะ ต่อไปก็ นี่นะคะ ใบมังลักนะคะ แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมค่ะ จะลงพร้อมกันเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาหม้อกินได้เลยค่ะนะคะ ก็ คลิปก็จะยาวนิดนึงนะคะ มะละกอก็เกือบสุกแล้วนะคะ แม่ติ๋วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชีนะคะ แมงลักก็ยังไม่ลงนะคะ อันนี้ก็คือแม่ติ๋วล้างแล้วเนาะ เป็นกระจาดนะคะ ล้างแล้วก็ใส่กระจาดให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ คนเลยค่ะ คนเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ จ้า อาหารตามบ้านเรานะคะ <laughs> กระดูกหมูอยู่ในตู้เย็นนะคะ จ้า น่าทานไหมคะ มะเขือพวงนี่แม่ติ๋วชอบกินนะคะ แม่ติ๋วก็ใส่อย่างนี้เลยนะคะ จ้า คนๆ นี่หน้าตาแกงอ่อม กระดูกหมูใส่มะละกอกับมะเขือพวงของแม่ติ๋วก็ขอจบคลิปนะคะ
ทุกอย่างดัดแปลงทำอาหารกินได้
รอใส่ ใบแมงลักนะคะ ทุกอย่างอยู่บ้านเราก็ดัดแปลงทำอาหารกินได้นะคะ
เพราะว่าบาง
บ๊ายบายค่ะ รักๆทุกคนนะคะ แกงอ่อมแม่ติ๋วน่าทานไหมคะ